ไปค่ะทุกคน ตอนนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวภูเก็ตนะคะ นี่นี่คือทางที่เราจะไปนะคะทุกคน ไปนู่น ตอนนี้ตาโจก็มาเจอกันแล้ว ทีนี้เราก็จะไปเที่ยวภูเก็ตกันต่อนะคะไปออกเดินทางกัน อันนี้มีผู้ช่วยเข็นกระเป๋าแล้วได้ถ่ายสบายแล้ว อืม ไปค่ะทุกคนออกเดินทางวันนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวภูเก็ตกันนะคะ วันนี้อ่าหวังว่าฝนคงไม่ตกนะคะ วันนี้ แล้วเราก็จะไปเที่ยวภูเก็ตกัน This is ตาโจ here welcome back to Thailand ตาโจตรงนี้คือเรานะคะทุกคน
Lounge?
เออตรงนี้คือเรา เรา what for lounge
Lounge?
Anybody can go in or just the airline?
You have to, more than likely you have to pay for that.
Like a member?
Uh, no, you don't have to be a member sometimes.
Oh yeah.
But like in the Philippines, there's, you pay, I forgot how many peso you pay, but it's good.
No need, no need to be member. You can go in, but you
No, you, yeah.
but you have to pay for it.
Yeah, you have to pay for it.
อ๋อ
If you're a member, I don't know.
ข้างในนี้ก็จะมีร้านขายอาหารนะคะ ทุกคน อืมข้างในนี้ก็จะมีร้านอาหารใช่ไหมเออร้านอาหาร ร้านขายยาอะไรก็ว่าไปนะคะ อืม นี่คนเยอะมากอ่าฮะไปแล้วเราก็ห้องเรามัน gate number five โอ้ร้านอาหารเยอะแยะเลย ฝั่งทางนี้ อืม
There's a soup corner.
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Thai Living Guam U S A ค่ะ วันนี้พาทุกคนมาเปิดคลิปที่สนามบินนะคะ วันนี้ อันนี้คือภายในสนามบินนะคะ ทุกคน แต่ว่าตอนนี้หิวข้าวมานั่งกินข้าวอยู่ร้านอาหารในสนามบิน อืมสั่งไปแล้วตอนนี้อ่าฮะตอนแรกจะเปิดคลิปกับทุกคนอยู่ข้างนอก แต่ว่าเช็คกระโปรงเช็คกระเป๋าอะไรก็เลยไม่ได้เปิดนะคะ ทุกคนก็เลยได้มาเปิดกับทุกคนตอนนี้อ่าฮะเดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวภูเก็ตนะคะ เราจะไปดูกันว่าภูเก็ตเป็นยังไง วันนี้ฝนตกดีไหมหรือว่าอากาศเป็นยังไง อันนี้คือผู้ร่วมเดินทางนะคะตาโจเซฟนี่ผู้ร่วมเดินทางของเรานะคะ
She bought herself a camera. It looks like one of those fancy cameras like in the States.
<laughs> อ่านี่คือสนภายในสนามบินนะคะ ทุกคนคนเยอะมากอืมอันนี้คือภายในประเทศนะคะ ทุกคนฝั่งนี้สุวรรณภูมิจะมีฝั่งขาในประเทศแล้วก็ขาออกนอกประเทศเนาะอันนี้เราจะไปเที่ยวภูเก็ตกันเรามาฝั่งขาในภายในประเทศ มีแต่ฝรั่งเต็มเขามาเที่ยวกันเยอะเยอะแยะมากมายแต่โจก็มาแล้วดู อันนี้คือข้าวหน้าเป็ดนะคะ ข้าวหน้าเป็ด อันนี้ลืมราคารู้สึกสามร้อยห้าอันนี้สามร้อยห้าอันนี้สามร้อยหกสิบบาท นี่ ในสนามบินก็จะแพงนิดนึงนะคะทุกคน This one is uh, three hundred sixty บาทนี่อ่าแล้วเขาก็จะเสิร์ฟมากับซุปด้วยนะคะทุกคน อืม นี่
Which is how much?
แอนแล้วก็สั่งน้ำมะพร้าวมาด้วยนะคะ นี่น้ำมะพร้าวของเรา นี่อาหารเราก็มาแล้ว มาดูกันว่าจะอร่อยแค่ไหน มาค่ะทุกคน ตอนนี้อาหารตะโจก็มาแล้วแต่ของมะลิยังไม่ได้มานะคะ รอไปก่อน เดี๋ยวเราก็จะกินน้ำมะพร้าวไปก่อน How the taste okay?
Hmm?
How the taste like? Oh, they have big straw also. Look at how the straw, honey. Very big. <laughs> Yes.
Wood?
I don't know. Look like plastic. Sometimes they do by wood, but I don't know this one.
No, I only seen wood one time
Yeah.
when we bought that out.
Oh, this one plastic. อืมน้ำมะพร้าวอืม I have so many toy. <laughs> My other toy. <laughs> My other toy.
Yeah, I walk in the house and what I see this.
<laughs> Or my camera thing.
So what the hell?
ขอบคุณค่ะ Wow, that's a big bowl. <laughs> Look at <laughs>
Is that soup?
It's not just noodle, it's not soup. อ่านี่ก็คือก๋วยเตี๋ยวหน้าเป็ดนะคะก๋วยเตี๋ยวแห้งหน้าเป็ดก็มาแล้ว นี่คือน้ำซอสของเขา แล้วก็คือนี่คือเขาเสิร์ฟกับน้ำซุปด้วย นี่คือข้าวหน้าเป็ด ของตะโจของตะโจนั่นข้าวหน้าเป็ด แต่ของมะลินี่ข้าวอ่าบะหมี่หน้าเป็ดบะหมี่แห้งหน้าเป็ด มาค่ะมาแซ่บๆกันนะคะ วันนี้นี่ อันนี้บะหมี่หน้าเป็ด ขอบคุณค่ะอืมเดี๋ยวเราจะมาลองบะหมี่หน้าเป็ดกันนะคะอ๋อตรงนี้ก็ได้ค่ะเอาเครื่องปรุงเอาน่ารักใช่ <laughs>
That's pretty cool, man.
That's the the sauce for my thing. อืมอืมมาค่ะก๋วยเตี๋ยวหน้าเป็ดก๋วยเตี๋ยวบะหมี่หน้าเป็ดดู อืม ชามใหญ่ใหญ่แต่มีน้อยเดียวสิอิ่มบ่ <laughs> เตี๋ยวหน้าเป็ดอ่าฮะอืมอ๋อ that's how they do. They have พริกน้ำปลา also, honey. One. อืมอืมอืมวันนี้มากินข้าวอยู่สนามบิน เมื่อวานกินข้าวอยู่ตลาด <laughs> อืมอืม อืม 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 แซ่บอร่อย อืม มื่อนี้มากินข้าวอยู่สนามบิน อืม What? <laughs>
You and me are different, man. Yeah, on a ship,
อืม
on a ship, I don't like to talk when I eat. I don't like a lot of noise.
I have to talk because of my thing.
<laughs>
<laughs> บอกกับว่าได้ I have to พูด <laughs> บอกว่าเวลากินห้ามพูด แต่เราก็ต้องพูดเพราะว่าเราทำวิดีโอใช่ไหม มันก็ต้องพูด <laughs> ถ้าไม่พูดคนดูเขาจะรู้เหรอว่าเรากินอะไรใช่ไหม มันก็ต้องพูด ก็หาว่าเราหาหาว่าเราเวลากินทำไมต้องพูด <laughs> นี่มาแซ่บๆด้วยกันเลยค่ะ บะหมี่หน้าเป็ด ถ้วยนี้สามร้อยหกสิบบาท อืม ดูเส้นเขาซะก่อนนั่น เส้นยาวยาวดู โอ
Wow, six hundred foot.
้ เส้นยาว มาก
six hundred foot mega tsunami in Greenland. Seismic waves worldwide.
Greenland.
Yeah, six hundred foot, you you know how tall that is? Huh?
นี่ เป็ดชิ้นใหญ่ๆเลย มาค่ะทุกคนตอนนี้เราก็กินข้าวอิ่มแล้วนะคะ เราก็จะออกเดินทางกันแล้ว อืม กินไม่หมดเลย เพราะว่ากินข้าวเพิ่งมา กินเพิ่งกินข้าวมาจากโรงแรม ก็จะมากินอีกแล้ว ก็เลยกินไม่หมด แต่เขาก็อร่อยดีใช้ได้ แล้วเราก็จะออกเดินทางก่อนกัน เดี๋ยวเราก็จะออกเดินทางต่อกันเลยนะคะ ไปต่อไปต่อ กินข้าวอิ่มแล้วก็จะออกเดินทาง อืม เครื่องเราก็ delay นะคะทุกคน นี่ ตาตาโจเซฟเนี่ย delay ตั้งแต่อยู่ไซแปนจนถึงเมืองไทย อ่า ตอนนี้ก็ปกติแล้วเนี่ยต้องถึงเวลาจะขึ้นเครื่องไปภูเก็ตแล้วใช่ไหม นี่ แต่เขาบอกว่าเครื่อง delay สองชั่วโมง <laughs> โจโจเซฟ โจเซฟ problem อ่าอืม So tell your luck, tell your luck.
Yeah, if it wasn't for bad luck, I won't have any luck. <laughs> I think it's my wife's fault, though. Yeah, it's my wife's fault. You got a new camera, that's why.
นี่ เวลาเรามาคนเดียวนะไม่มีปัญหาหรอก เวลามากับแกนะนี่เห็นไหมมีปัญหาอะไรเนี่ยตั้งแต่อยู่ไซแปนแล้วใช่ไหมออกจากไซแปนไม่ได้เจอไต้ฝุ่นเออไม่ให้ออก <laughs> ตั้งแต่ไม่ได้สิตั้งแต่ซื้อตั๋วตั๋วก็ไม่รู้วันเปลี่ยนตั๋วแล้วเปลี่ยนตั๋วอีกอืมไม่รู้จะไปขึ้นท่าไหนอืมตอนนี้ก็มีปัญหากับตั๋วอ่าตอนนี้ก็มีปัญหากับตั๋วอีกแล้วนี่เจ้าปัญหา <laughs> ที่จริงมันต้องไปถึงภูเก็ตแล้วป่ะเนี่ยยังไม่ได้ออกจากดอนเมืองไอ้ยังไม่ได้ออกจากสุวรรณภูมิเลยยังอยู่ที่สุวรรณภูมิอยู่เลยเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยแต่โจเซฟเนี่ยตอนนี้เราก็ได้มาถึงภูเก็ตแล้วค่ะทุกคนมาแบบทุลักทุเลเครื่อง delay โอ้ยตั้งสามชั่วโมงกว่าจะได้มาตอนนี้ก็ได้มาถึงภูเก็ตแล้วค่ะอืมตอนนี้เราก็รอรับกระเป๋าอยู่นะคะอืมกระเป๋ากำลังเริ่มจะออกมาแล้วนี่ก็ภายในสนามบินนะคะคนมาเที่ยวเยอะมากขนาดฝนตกนะเครื่องมาไม่ได้เพราะว่าฝนตกฝนตกแรงมากอืมกระเป๋าก็เริ่มทยอยออกมาแล้วนะคะอืมอืมคนเยอะมากคนมาเที่ยวอืมเต็มไปหมดเลยนะคะอืมอืมนี่ก็คือภายในสนามบินนะคะทุกคนนี่อืมเขาก็จะมีสัญลักษณ์ของประจำเมืองภูเก็ตนะคะนี่หาดไลเลกระบี่อันนี้คือกระบี่นะคะอืมอันนี้ก็จะเป็นนี่คืออะไรเอ่ยที่เล่นน้ำอืมนี่ก็คือภายในสนามบินนะคะทุกคนเขาก็เป็นสนามบินที่ไม่ใหญ่ก็จะตกแต่งประมาณนี้นะคะอืม Cannot get those size here. มาถึงโรงแรมแล้วเราจะรีวิวห้องให้ดูนะคะว่าห้องน่าอยู่ขนาดไหน อันดับแรกเราก็จะมาดูห้องน้ำกันเลยนะคะ นี่ห้องน้ำเขาก็สะอาดสะอ้านดีอยู่นะ นี่ มีตรงนี้เห็นไหมมีซิงค์มีอะไรมีอ่างอาบน้ำให้ด้วย ก็โอเคอยู่นะ อืม ก็มีห้องน้ำอาบตรงนี้ อืม ก็มีโถส้วมอยู่ตรงนี้ก็ใช้ได้อยู่นะ อืม ก็โอเคอยู่ ห้องน้ำห้องอะไรเขานะ อ่า แล้วทีนี้ก็คือตรงนี้ห้องนอนนู่น มีคนนั่งอยู่เตียงละ อืม อืม ห้องก็น่าอยู่อยู่ อืม ก็มีโต๊ะกินข้าวให้ด้วย มีครัวด้วยนะคะทุกคน นี่ เขาจะมีซิงค์เขามีซิงค์แบบนี้ให้ ซิงค์ล้างมีหม้อกาแฟ ตู้เย็นเขาก็ใหญ่ด้วยนะนี่ อืม ตู้เย็นอย่างใหญ่เลย แล้วก็มีไมโครเวฟให้ มีตู้เสื้อผ้าให้ ก็โอเคอยู่นะ อืม ตู้เสื้อผ้าก็ใหญ่ด้วยนะ อืม อืม มีตู้ ตรงนี้ก็จะเป็นข้างนอก แต่มันมืดแล้วเนาะ เรามาถึงค่ำแล้วมืดแล้ว เดี๋ยวตอนเช้าพรุ่งนี้ค่อยไปดูกันว่าข้างนอกเป็นยังไงเนาะ อืม นี่ เรามาถึงก็มืด มาค่ะทุกคน เรามาถึงภูเก็ต วันแรกตอนเย็นแล้วเราก็จะมากินอาหารนะคะ อ่า มากินอาหารกันวันนี้ อ่า มาดูอาหารของเรา แล้วเราก็มาถึงแล้วค่ะทุกคน นี่ มาแบบทุลักทุเล มาติดอยู่สนามบินสี่ชั่วโมง เพราะว่ามันเครื่องลงภูเก็ตไม่ได้ เพราะเขาบอกว่าภูเก็ตฝนตกแรงมาก เครื่องบินลงไม่ได้ เขาก็เลย ก็เลย delay อยู่สนามบินก็เลยเสียเวลาที่จริงแล้วต้องมาถึงนี่เที่ยงใช่ไหม ตอนนี้มาถึงนี่โน่นทุ่มหนึ่งแล้ว ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน พาทุกคนมาเที่ยวภูเก็ตมาดูกันพรุ่งนี้ว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันเนาะ อืม ถ้างั้นก็จะเอาไว้ประมาณนี้นะคะทุกคน คลิปนี้นะคะทุกคน โอเคค่ะ บันทึกการเดินทางมาด้วยกันนะคะทุกคน อืม จากสุวรรณภูมิ <laughs> ทุลักทุเลมาถึงภูเก็ต โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนเนาะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ บาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ ที่ภูเก็ตนะคะ